สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ตาแต่บ้านดำครับ
หาพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ ตำปลาหมึก เหลาปลาหมึกนะบัมนะ
แล้วปลาหมึกครับพุ่น
เหลาปลาหมึกค่ะแล้วปลานุซื้อหนวดปลาหมึกมาสิลวกข้าวปุ้นกินกับเนาะค่ะแซ่บๆพี่น้อง อืมก่อนอื่นเราก็ใส่บักพริกก่อนค่ะ ตำลงไป เอิ้นว่าเหลาแซ่บๆจะเป็นเหลาหรือตำบ่เอิ้นว่าตำแล้ว เอาบ่เป็นเหลา อืม เผ็ดๆไปนะคะ ได้ไฟเพิ่มขึ้นหลายดวงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันอันนั้นบางมองมันนั่น ถึงใหญ่แผงโซลาร์เซลล์ไหมล่ะสาวเฉิมกันเลยอันบอกสร้างให้อัน เสียบไฟใส่อีกรถสั้นกล้องตารางนี่ก็ใส่อีกสองหลอดพุ่นนะพี่น้อง น้ำตาลเป็นนัวค่ะ เล่นกันอืมอ๋อยืมมาไว้พี่กันด้วยเนี่ยน้ำตาลแป้งนัว เล่น พี่น้องมักแบบใดก็ตามรสชาติของพี่น้องรสเด้อค่ะเนี่ย อาจจะเสริมแต่ว่าจะเสริมกินแต่ปลาแดกเจ้าของมันลึงมันก็เลยกดว่าอย่างก็ แซ่บ มันก็เลยกดว่าแซ่บ อืม อืมใส่หน่อยหนึ่งไปเลยเฮา นี่ก็สิ ใส่น้ำปลาร้าก่อน นี่ก็สิใส่ทีหลัง อืมพี่น้อง ก็ได้ต้มใส่ขวดใหญ่ยังไม่ได้ให้ขวดหน่อยไปอีก โอ้มือถึงบาด อืม รอเราไปก่อนค่ะ พอน้ำตาลครับเนี่ยก็ น้ำปลาร้าละลาย ขันขันต่ำก็สิผสมใส่อันนั้นได้ค่ะ ใส่น้ำตาลนะพี่น้องนะ แล้วก็ใส่ตัวฝักยาวลงไป แซ่บๆ อืม หามากินน้ำกันพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ หอมเปรย์นะค่ะใส่เป็นหอมเปรย์ หอมหอมอืม อ๋อซีมรสชาติแล้วก็ค่อยอันนี้ก็ อ่ะซีมดูจะเปรี้ยวหวานก็ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหนวดปลาหมึกลงไปเลยนะคะเพราะว่ามันอร่อยมากเลย อะไรว่ากับไม่ค่อยหยอดเอา เปลี่ยนกิน อืมเนาะ ต้องตำหลายค่ะแซ่บตรงนี้ก็ อืม เบิ้ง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  พี่น้อง คุณน่ะ อ่า อืมพี่น้องมึงดูค่ะ เสร็จแล้วบัดนี้ข้าวปุ้นเขาก็ลวกแซ่บๆเนาะค่ะมาเลย เรียบร้อยค่ะได้ผักกะหล่ำสด ผักบุ้งนาเฮาแล้วก็ผักชะอม ยอดกระถินเนาะค่ะมาบัดนี้พี่น้องกับข้าวปุ้นแล้วเสริม มาเด้อพี่น้องมาค่ะอืม อืม ขนมจีน ขนมจีนเปรี้ยวร้อยเป็นเนี่ย อืมอืม อืม เป็นเหนียวนุ่มๆลวกใหม่นึง อืม ออกแล้วมัน อืมมาพี่น้อง ยอดกระถินกำลังแซ่บปุ่นนะ คิดอยากซุปหน่อไม้สมแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เฮรีมาเหมือนเราไปต่อเพิ่น
อืม
ต่อได้เนี่ยเด้อไปเอา ข้างหลังบ่
เอาหลัง
โหนึกว่าเอาอยู่ต่อหน้าเนี่ย อืม อืม คิดอยากตำปลาหนวดปลาหมึกโอ้โอ้โอ้ อืมอืม เมื่อนั้นกินกับน้องยุทธโอ้แซ่บครับ อันนั้นโตใหญ่เด้อค่ะอันนี้ยังเป็น หนวดปลาหมึกน้อย อันนั้นเป็นหนวดปลาหมึกใหญ่ โอ้ก็เดี๋ยวว่าเอาข้าวปุ้นไว้พี่เนาะ มันกินอัน อืม
อืมครับ
อืม อืม
เหรอ
อืม
อันนี้จับ
บอกกับเมียฮื้อไผฮื้อมัน เบิ่งน้ำสางก่อนหมดมือ อืม อืม พันใส่กะหล่ำมันหวาน อืม ซื้อไม้มาไม้กระต่ายมันจะซื้อหนึ่ง ที่ส่งส่อมกัน เป็นคนที่มาผักกระถิน พอดีปะ
อ่า
รสชาตินี้นะ ขันตำปลาหมึกพวกนี้จะใส่น้ำตาลนำนะคะพี่น้อง
ตามที่คิดไว้เลย
อืม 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 อืมอืม ครับ อืม อืม ผักขากำลังโป่งไม้เต็มอยู่
ไม่ต้องหอม
อืม กำลังงามค่ะ อยากหยังเขาก็ซื้อมากินพี่น้องแต่ละมื้อเขาเห็นแนวกินบ่อยเนาะ มันก็เลยบ่รู้ว่าเขาจะกินอีหยัง มื้อนี้ว่า อยากกินตำปลาหมึกแซ่บๆนี่สั่นก็เลยไปซื้อปลาหมึก ถ้ามันมีตัวใหญ่ก็สิได้ซื้อตัวใหญ่ หนวดใหญ่ๆอ่ะนะคะเห็นบ่คือกินกับน้องยศน่ะแซ่บเนี่ย อืม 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 ลวกก็หอม เบิ่ง
แซงขึ้น
อืม
แซงกู
อืม น้ำปลาแดกราดก็ ไม่ใส่น้ำปลายากมือ น้ำปลาแดกพอดีเลย ปกติใส่ต่ำห้องใส่อย่างส่วนสิว่าใส่น้ำตาลนะค่ะ ถ้าเป็นพวกตำปลาหมึกเนี่ยมันออกกึ่งยำเนาะ ก็เลยพากันใส่ น้ำมันก็แซ่บ ผักบุ้งหน่อยหรอกคะนะ
ว่าไง
อืม น้ำใส่แท้มันก็มาตัดไปให้งัว อืม แซ่บ กินไปกินมามันลึงพี่น้อง ลึงกับปุ่นเจ้าของ
นั่นแบบว่า
ฮะ
นั่นไปเดี๋ยวเขาก็ลืม
อืมมันไปได้กับเรื่อง มันก็เลยรู้สึกว่าแซ่บ ขนมเปียนแน่หน่อยนึง ขนมเปียนหน่อยนึง มันก็ว่าเป็นแบบอื่นไปอีก แต่ว่าก็แซ่บอยู่บ่แม่นว่า บ่แซ่บที่พี่น้องก็แซ่บ มันบ่ลืมซื่อๆ อืม
ใช่ไหม
อืม
ทุกอย่างดี
กับปลาคานแห้งแซ่บ
ขาสมัยมันแซ่บไหมขาว่าสูงไหนขาอ่อนๆถ้าขาสินะ
หอม นี่ก็ อืม
มันจะมาขึ้นนั่น
บะหมุก
อืม
เพราะว่าตัดอันนั้นเพิ่นออกหลาย แต่ว่าก็ดีแล้วนะ มันกินมาทานมันใหญ่โพด รอบนี้มันเสริมเอาลง ตำอยู่ อืม อืม เพิ่งจะไปขายกับมิตรแบบราคาหน่อยละ เพราะว่ามันลิดูเนาะ มันลิดู
ไม่ต้องสูงหลาย ถ้ามีมือเสียบ เด็กฮอตกลางเขาอย่างเบิดเลย
อืม อืม แบบอืม อืม เอาละ
โอ้แซ่บไหมครับ
อืม
อยู่
เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมากิน ตำหนวดปลาหมึกคู่กับขนมจีนสาวเฉิ่มเนาะค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องนะคะ